ประธานาธิบดีเทเยป เออร์โดกันของตุรกีกล่าวว่าทฤษฎี Clash of Civilization หรือการเป็นปฏิปักษ์กันในทางอารยธรรมกำลังจะกลายเป็นความจริง ซึ่งเห็นได้จากการเดินหน้าพิมพ์จำหน่ายนิตยสารชาร์ลี เอบโดฉบับล่าสุด ที่ปกเป็นภาพการ์ตูนพระศาสดาของศาสนาอิสลามทำให้เกิดการประท้วงอย่างดุเดือดในหลายประเทศทั่วโลก ทั้งนี้นายเออร์โดกันเป็นผู้เคร่งครัดในศาสนาอิสลามนิกายซุนนี Clash of Civilization ถูกนำเสนอขึ้นมาโดยนายซามูเอล Huntington นักวิชาการรัฐศาสตร์ชาวอเมริกันเมื่อปี 1992 ค่ะ ซึ่งก็มีการแก้ไขปรับปรุงเป็นตำราเมื่อปี 1996 โดยนาย Huntington สรุปว่าโลกหลังยุคสงครามเย็นหรือว่า Post Cold War มนุษย์จะปะทะขัดแย้งกันในด้านอารยธรรม คือความเชื่อทางศาสนาหรือเชื้อชาติ ซึ่งต่างไปจากยุคสงครามเย็นที่เป็นความขัดแย้งกันในด้านอุดมการณ์และความเชื่อทางการเมืองการปกครอง หนังสือ Clash of Civilization ออกมาตอบโต้กับทฤษฎี The End of History หรือการสิ้นสุดทางประวัติศาสตร์ ซึ่งถูกนำเสนอเป็นตำราโดยนายฟรานซิส ฟูกูบามา อดีตเจ้าหน้าที่การทูตชาวอเมริกันที่หันมาเป็นอาจารย์ทางรัฐศาสตร์ และก็เป็นลูกศิษย์ของนาย Huntington เอง นอกจากในฝรั่งเศสแล้ว นิตยสารชาร์ลี เอบโดฉบับหลังเหตุการณ์ 3 วัน ซึ่งทำให้มีผู้เสียชีวิต 17 คน ก็เป็นที่ต้องการอย่างมากของผู้คนในหลากหลายประเทศ ทั้งนี้ผู้จัดทำนิตยสารชาร์ลี เอบโดในฝรั่งเศส อ้างอุดมการณ์ประชาธิปไตยในเรื่องเสรีภาพของการแสดงความคิดเห็น ซึ่งทั้งพระสันตะปาปาฟรานซิส และประธานาธิบดีตุรกีตอบโต้ว่าเป็นการอ้างเสรีภาพล่วงล้ำเข้าไปในสิทธิเสรีภาพของความเชื่อทางศาสนาของผู้อื่น อย่างไรก็ตามนิตยสารชาร์ลี เอบโดเคยเขียนการ์ตูนล้อเลียนมาหมด ไม่ว่าจะเป็นพระสันตะปาปาและพระศาสดาของศาสนาคริสต์โดยในครั้งนี้ทั่วทวีปยุโรปต่างก็ยกระดับเตือนภัยการก่อการร้าย